สวัสดีครับนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับทางช่อง YouTube ลูกอีสาน พันข้าวเหนียวเฮาสู้กูสุคนนะครับและก็ขอยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องผู้ที่มีความสนจิตสนใจนะครับใน เรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกๆท่านนะครับ พบพ่อพี่พ่อพ่อน้องนะครับมื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับตรงกับวันที่ยี่สิบเก้านะครับตุลาคมพศสองพัน ห้าร้อยหก สิบสี่นะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อง สมาชิกใหม่ นะครับขอบคุณสมาชิกเก่าทุกๆท่านนะครับขอบคุณ ที่ร่วมอุดหนุนนะครับสินค้าทางช่องลูกอีสานเฮามาโดยดีตลอดนะครับ มื้อนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ Power Amp นะครับมือสอง สภาพสวยๆนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้อยู่กับ Power Amp นะครับผมจากค่าย โปรยูโรเทค นะครับรหัสที่ เก้าพัน คิว นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับผมสภาพไม่มากๆนะครับสภาพเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตัวนี้ซีอยู่ประมาณอ่าห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอยู่ที่แปดโอห์มนะครับ อ่าแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอยู่ที่สี่โอห์มนะครับ สิเป็นอ่าระบบคาดเห็ดครับพี่น้องครับขับเบสก็ได้นะครับผมขับกลางก็ได้นะครับแอมประมาณขนาด สอง ยู นะครับตามสไตล์แอม Power Pro Eurotech ครับพี่น้องครับสวยงามอยู่แล้วนะครับการออกแบบ นะครับผมไฟนะครับต่างๆนะครับระบบต่างๆนะครับผมมาตรฐานนะครับหรือว่า สิเป็นในเรื่องของนำเสียงนะครับพี่น้องครับถือว่า อ่าเสียงดีนะครับผมเสียงดีอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อม กล้องนะครับผมอ่ากล้องตรงตามรุ่นนะครับก็ยังครบนะครับเจ้าของเก่าเพิ่นใส่อ่าบ่ทันได้โดนพี่น้องครับใส่บ่กี่งานนะครับสภาพยังสวยแก้วครับพี่น้องครับเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาชมก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมอ่ารอบๆข้างก่อนเนาะนะครับอ่าพี่น้องเบิ่งหูพี่น้องครับอ่าหูจับ ตรงนี้ นะครับ นะครับยังใหม่ครับพี่น้องครับยังใหม่เอี่ยมนะครับผมตัวนี้ผมบ่ได้แกะให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับเพราะว่าสติกเกอร์นะครับยังบ่ทันได้ขาด นะครับบ่ได้แกะให้เบิ่งนะครับให้พี่น้องชมเบิ่งความงามซะก่อนนะครับชมเบิ่งความงามนะครับหม้อแปลงนะครับเทอรอย นะครับลูกกลมๆพี่น้องครับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างหลังก่อนก็แล้วกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาชมทางด้านหลังเนาะนะครับผมอ่าเว้าไทยแน่เว้าเล่าน้ำผสมกันคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องเฮาอยู่อ่าหลายจังหวัดหลายตำบลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมด้านหลังของ Power Amp Pro Eurotech นะครับ เก้าพัน คิว นะครับ รุ่นนี้จะมีคอร์สในตัวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมมีคอร์สในตัวนะครับลูกค้าจะใช้ นะครับหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วแต่หน้างานนะครับ อ่าแล้วก็ในเรื่องราวของอ่าแจ็คนะครับแจ็คสัญญาณนะครับจะเป็นทั้งแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแล้วก็จะมีแจ็ค phone นะครับแบบธรรมดามาให้ด้วยนะครับผมสะดวกสบายนะครับอ่ามีแจ็คไหนก็ ใช้แจ็คนั้นได้เลยนะครับผมอ่าสวิตช์นะครับโหมดนะครับผมสเตอริโอนะครับ bridge นะครับแล้วก็ parallel นะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ อ่าในส่วนของนะครับผมแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับมีให้ทั้งแบบเป็นอ่า speakon นะครับแล้วก็แบบเป็นนะครับดำแดงนะครับเหมือนเดิมนะครับมีนะครับ พัดลมระบายอากาศนะครับผมอ่าสองตัวนะครับซ้ายนะครับ อ่ากล้องกับโฟกัสนี่ก็ได้นะครับซ้ายนะครับแล้วก็ขวานะครับนี่ครับสติกเกอร์นะครับทางบริษัทนะครับยังอยู่นะครับสติกเกอร์นะครับยังมีใหม่เลยนะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับใหม่มากๆนะครับผู้ใดได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ อ่าที่นี่เบ้าพื้นเรื่องนะครับความเหมาะสมที่จะเอาไปขับหยังนะครับออกงานแบบใดสไตล์ใดรองรับงานยังไงได้บอนะครับผม Power Amp ตัวนี้ครับผมสามารถนะครับขับอ่าดอก อ่าสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วอ่าโค้งรอนะครับโค้งรอถ้าจะเป็นแน่นๆอิ่มๆนะครับผมแน่นๆอิ่มๆเลยผมแนะนำให้เป็นข้างละหนึ่งดอกนะครับช่องละหนึ่งดอกนะครับถามว่าช่องละสองได้บอนะครับผมได้นะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเฮาอ่าฟังอยู่ในบ้านนะครับที่บ่ได้เปิดอัดอีหยังมากมายนะครับที่ อ่าบ่ได้ต้องอ่าเร่งเครื่องเต็มที่นะครับ นะครับสามารถนะครับขับได้นะครับอ่าในพื้นที่ที่มันบ่เป็นพื้นที่ อ่าโล่งแจ้งมากมายนะครับฟังในบ้านร้องเพลงคาราโอเกะมีสิบแปดนิ้วสองใบนะครับก็สามารถอ่าขับได้นะครับถึงจะบ่อิ่มมากมายนะครับแต่ก็ถือว่าบ่ได้ขี้ลายขี้เลนะครับอ่าถ้าเป็นโค้งปั๊มล่ะนะครับพี่น้องครับโค้งปั๊มที่วัดบ่หลายสามารถขับได้หูละสองดอกนะครับโค้งปั๊มนะครับที่วัดไม่เยอะนะครับสามารถขับได้ channel ละสองดอกนะครับส่วนเรื่องของกลางแหลมนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับข้างละสองดอกถึงสามดอกนะครับสิบสองนิ้วข้างละสองดอกถึงสามดอกนะครับหรือว่านะครับท่านไหนที่นะครับมีเบสสิบห้านิ้วอยู่แล้วนะครับผมสองใบสามใบนะครับมีกลางสิบสองนิ้วอยู่แล้วสองใบสามใบนะครับอาจจะใช้นะครับผมช่องหนึ่งนะครับขับเป็นนะครับ sub bass นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับขับเป็นกลางแหลมสองทางนะครับได้เลยนะครับสบายๆนะครับ อ่าพูดถึงเรื่อง body นะครับแข็งแรงมากๆนะครับตัวนี้นะครับเหล็กหนาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวหูนะครับแล้วก็ตัวท้ายนะครับแข็งแรงมากๆนะครับสภาพเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าตัวนี้ครับผมสามารถรองรับนะครับงาน ตั้งแต่งานน้อยๆจนถึงระดับงานกลางแจ้งนะครับแบบงานใหญ่ๆนะครับเล่นดนตรีสดรองรับได้นะครับอาจจะไปเป็นเสียงกลางก็ได้นะครับหรืออาจจะไปเป็นขับมอนิเตอร์บนเวทีก็ได้คือกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้มือแรกอยู่ที่ราคาอ่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับมือแรก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมเอากล่องมาพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับว่ากล่องมันยังนะครับกล่องสวยๆครับพี่น้องครับ กล่องยังยังตามตรงรุ่นนะครับกล่องยังกสิดีจังนึงครับพี่น้องครับเวลาเขาจัดส่งนะครับเวลาเขาจัดส่งขนส่งให้พี่น้องเฮานะครับมันก็สิมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่า พวก โฟมนะครับนี่ครับพวกโฟมห้องเครื่องนะครับยังอยู่นะครับผมนี่ถุงนี่ยังครบไหมพ่อพี่น้องครับขอมือเอ่อข้อมูลนะครับการใส่นะครับใบคู่มือก็ยังครบนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับผมผมขายราคามือสองสภาพมือหนึ่งนะครับแค่ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสินค้ายังไม่รวมจัดส่งนะครับผมคุ้มมากๆนะครับผมผู้ใดที่ยังบ่มี power amp ไว้ใส่นะครับผมอ่ารีบๆเลยนะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ก่อนนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่น้องครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมทดสอบให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนกันแล้วกันนะครับช่องหนึ่งเป็นสิบห้านิ้วนะครับสองดอกนะครับสิบห้านิ้วโครงหล่อสองดอกอีกช่องหนึ่งเป็นสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อสองดอกนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังน้ำเสียงเบิ่งเนาะนะครับโอเคนะครับผมเมื่อกี้อ่าเลือกซาวอยู่นะครับผมขออภัยหลายๆกันแล้วกันครับอ่านะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเลยนะครับปั๊บนะครับ เรื่องของระบบการทำงานนะครับของ Power Amp บริษัท นะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับผมสบายใจได้นะครับผมทำงานอ่าระบบตัดระบบป้องกันอิหยังต่างๆนะครับให้มาครบครันเลยทีเดียวนะครับแต่ อ่าจังใดนั่นพี่น้องก็ต้องการใช้งานพี่น้องก็ต้องใส่ด้วยความระมัดระวังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับอ่าบ่แม่นว่ามันมีระบบที่ดีมากแล้วพี่น้องสิใช้งานมักง่ายนะครับอ่าระบบดีปานใดก็บ่ทนพี่น้องครับคันแบบนั้นเนาะนะครับอ่านะครับผมทดสอบนะครับช่องนี้เป็นสิบห้านิ้วสองดอกนะครับเป็นกลางแหลมนะครับ
ปี
อ่า
ปีหนึ่งแล้วน้องที่เฝ้ารอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่น้อน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหนานา
อ่า volume นะครับผมยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับพี่น้องบ่มีหลวมนะครับไม่มีคอกแคกนะครับ volume ยังอ่าเนืดๆดีนะครับ
ล่วงเลยมา
เดี๋ยวลองสองช่องพร้อมกันเลยกันแล้วกันครับ
แป้งกระดานมันสร้างบ่ที สัญญา บอกว่าสิมาเยี่ยมทอง มหกของกศน แล้วละน้องเธอกินซื่อๆเคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือบัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอให้น้อง แป้งนวลแพงคิงแพงใจได้เงินรีบกลับไปไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแม่ สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อมหกของ
นะครับขันว่าสิบแปดขางละสองบ่แน่นก็แน่นดีอยู่ได้พี่น้องนะครับอ่านี่ครับถ้าฟังในบ้านนะครับผมเปิดประมาณนี้ก็ถือว่าดังแห้งคักแล้วครับพี่น้องครับอ่าได้ลูกเบสแน่นๆดีนะครับไอเห็นสีขาวๆนี่เอาออกอยู่ได้พี่น้องเด้อผมว่าได้เซ็ตนะครับมีอาจจะมีฝุ่นขาวๆติดนิดนึงนะครับแต่ที่จริงแล้วฝาหลังนี่แทบบ่มีห้อยนะครับพี่น้องครับฝาหลังนี่ไม่มีรอยนะครับผมสวยงามนะครับเอานะครับผมราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้สินค้ามือแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับกับราคาที่คุ้มๆไปเลยนะครับผมปันพี่น้องเข้าไปใส่กันนะครับเขาอกเข้าใจพี่น้องเข้าผู้มักนะครับผู้ทุนบ่หลายก็มีเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอานะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามนะครับคลิปวิดีโอจากทางช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวเฮามาโดยตลอดนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันนะครับ อ่า Power Amp คุณภาพดีมือสองสภาพดีสภาพสวยนะครับไม่ขึ้นหอดเฮานะครับแล้วก็ พี่น้องที่สนจิตสนใจนะครับใน Power Amp ตัวใดนั่นนะครับก็ให้โทรมาสอบถามกันได้นะครับถึงทางเฮาบ่มีนะครับกะสิอ่าหาให้พี่น้องเฮานะครับหาให้พี่น้องเฮานะครับจนให้มันได้พุ่นละ <laughs> นะครับบ่ได้ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับผมเอานะครับผมขับกลางก็ได้นะครับขับเบสก็ดีนะครับเรื่องน้ำเสียงครับผมคุณภาพมาตรฐานแน่นอนนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ นะครับผมฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ทันนะครับคลิปใหม่ๆนะครับก่อนใครนะครับผมมีความสุขสุขุสุขคนนะครับอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนนะครับมีปัญหาใดเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับถือว่าเฮาเป็นศูนย์กลางให้พี่น้องมือใหม่เฮาได้อ่าเข้ามาปรึกษาเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาด นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดเพื่อซื้อมาแล้วมันได้ใส่งานได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสบายดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ